กับธามไทและโปรปิ่นเกล้าครับ
ก็รู้สึกชอบมากนะครับ เพราะว่าเหมือนเพลงนี้มันจะมี beat ฮิปฮอปอยู่ แต่ว่าเต้นอย่างนี้ก็เป็นอีกแบบนึง แต่ว่า beat มันจะฟังง่ายกว่า
Two up bum การเต้นประเภทนี้ต้อง stretching แล้วก็ฉีกขา
มันอ้อเขาไม่นับโอ้แบบจะหักอยู่แล้วอะขานะฮะอ้าย แทบตาย
คราวนี้การเต้นจะมีสามขา เวลาพี่ไปขานี้ขานี้ห้ามเลื่อนเด็ดขาดโอเคปะพี่ก็เลยต้องมัด
ปล่อยให้เขาสนุกของเขา
ยก move ยก เต้นไปเรื่อยๆ
ทำอะไรไหมเนี่ย
มันแน่นมากอ่ะ พี่มีกรรไกรไหมคะ
ไม่ปิ่นเนี่ยเขามัดอีท่าไหนไม่รู้จนทำแกะไม่ออกนะฮะทำมันต้องเอามีดมันตัดออก ทางก็นึกว่าทำต้องลากถังแก๊สเนี่ยไปตลอดชีวิตซะแล้ว โอ้ย
เต้น Quick Step ธามไทแพลงศิลป์และคู่เต้น ปิ่นเกล้านรารักษ์
สุดยอดมากครับธามไทกับโปรปิ่นเกล้าครับ เชิญครับ เชิญนี้เลยครับครับ เวลาเวลาเราชั่วโมงเดียวครับ เชิญครับธามไทฮะ คุณหลิวครับ เด็ก สิบเจ็ด คนนี้เป็นไงบ้างครับ
คุณธามไทกับโปรปิ่นเกล้าคะเพลงนี้นี่คือเหมาะกับคู่นี้มากนะคะ ความน่ารักสดใสสมวัยนะคะทำออกมาได้ดีค่ะ
พี่กุ๊กกี้ครับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะฮะ
เอ่อจังหวะคมดีเท้าชัดเจน แต่อาจจะคมไปหน่อยถ้า ballroom นะฮะ เวลา movement อะไรอาจจะคมไปนิดนึง แล้วก็แล้วก็เป็นทางที่เดาได้ คุณเปิดคราวที่แล้วคุณก็เปิดด้วยจังหวะอื่น ที่คุณถนัดคนนี้คุณก็เปิดด้วยอันอื่นก่อน อีกนะครับเดาได้นิด มากไปนิดนึง แต่รวมๆแล้วชอบ
ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วมาที่อาจารย์อมรครับ
ครับ คุณเต้นในจังหวะ quick step เนี่ยคุณทำได้ดี แต่ว่าเวลาก้าวไปคุณต้องสวิงไป ไม่ใช่กระแทกไป ฉะนั้นความแรงเนี่ยต้องใช้สวิงมาช่วยมากกว่าครับ
ฝากไว้ด้วยนะฮะ
ครับ
เราติดจากความเป็น B-boy ด้วยใช่ไหมมันต้องใส่ไปเต็มๆใช่ไหมอ่ะธามไทกับโปรปิ่นเกล้าครับ
คุณยังอยู่กับ Dancing with the Stars นะคะ กับมี่น้องธามไทแล้วก็โปรปิ่นเกล้านะคะ รอคะแนน ข้ามเบรกแบบเนี้ยลุ้นแค่ไหนคะน้องธามไท
ลุ้นมากเลยครับ ระหว่างเบรกแล้วก็ไปนั่งตัวสั่นกันนะฮะ <laughs> นะเบาๆครับผม
ถ้างั้นเราไปฟังคะแนนจากกรรมการกันค่ะ
ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ นี่คือคะแนนจากคณะกรรมการ คุณหลิวมนัสวี
เจ็ดค่ะ
อาจารย์อมร
หกครับ
คุณปุ๊กกี้ทินกร
เจ็ดครับ
ตอนนี้คะแนนบน leaderboard ของเรานะคะได้ ยี่สิบ คะแนนนะคะ อยู่อันดับ สอง ของ leaderboard ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับของธามไทนะคะ ก็รีบโหวตกันเข้ามาเลยค่ะสำหรับ DWTS หนึ่ง นะคะ ที่ สี่ ตอง เจ็ด ตอง เก้า ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าโหวตกันตอนนี้เราจะยังไม่นับคะแนนนะคะ ต้องหลังรายการจบนะคะ จนถึงเที่ยงคืนวันเสาร์ค่ะ